นี่พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับคิดยังไงอยู่นี้ครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย ไปไปถ่ายไปเลยถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว ว้าย
มาคันนี้คันนี้
พี่หนูชนม้าตายเลยเมื่อกี้ You spin me เห็นละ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 เราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วนะ
Anti-tank ด้านขวานะ
เราเห็นละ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 
เฮ้ย A โดน A โดน A โดนกลับไป A ก่อน anti-tank อยู่ทางนั้นแถวนั้น
You spin me right now me right now อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนอ้า
นั่นไง anti-tank เห็นแล้ว
โอ้ ไม่ใช่ anti-tank tank hunter
Tank Hunter นี่สองรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ
นี่ไง
Thank you thank you ถือว่าได้อ๋อนั่นไงล่ะ
นี่ไงแทงเอื้อ
เอ้ยยิงมันดิยิงมันดิ นี่โดน58 58 8 58โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดินิดนึงนิดนึง
ไปไหนวะ
เออ โอ้ยโอ้ยหอยหลอดมันตายแล้ว
ทำไมมันหนาอย่างเงี้ยดูดิ
โคตรหนาบอกเลย
หน้าต่างนี่ทำไมหนาอย่างงี้
ฮะ
หน้าต่างทำไมมันหนาอย่างงี้ มัน
นี่แน่นี่แน่โดนไปอย่างแรงด้วย
สลับปะวะ
นี่แน่นี่แน่หลบหลบซ่อนซ่อนเหรอหลบหลบซ่อนซ่อนนี่ ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
ปัง
นี่แน่ถล่มถล่มไปเลยถล่มไปเลย อยู่แถวนี้พี่ นี่แน่โอ้โหอย่างเยอะ
เออย่างเยอะเลยเหรอ
เอมันอยู่บ้านคนละหลังมันอยู่บ้านตรงกลางพี่ สปินอยู่ในนี้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ไอตัวเล่นี่มันมีพวกไอ้นั้นบอกว่าวะ พวกจีนบอกวะ
นี่แน่เดิบเดิบเดิบนี่นี่ชอบใจนี่ได้คืนด้วยได้คืนด้วย
<laughs>
นี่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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าฮะ นี่แน่นี่แน่
กระสุนหมดแล้ว
โว้ โว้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
เออนั่นแหละยิงนั่นแหละ
ยังไม่ทันมาเลยโดนยิง
โอ้ยนี่ไปว้าย
กำลังจะเข้าบ้าน
เอางั้นเลยอ่ะดูมัน มันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แน่นอน
ดูดิ
<laughs> อยู่ไหนกันวะ
มันคิดได้ไงวะ โอ้ยสนายเล็งอยู่อ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
อยู่ไหนวะ
ฮะโอ้ติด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  มันอยู่แถวด้านหลังเนี่ยแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คณะ
เดี๋ยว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  นี่แน
โอ่
นี่นะ
้
นี่นะ
ยอด
นี่พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับคิดยังไงอยู่นี่ครับผม พี่น้องครับเรามีอะไรจะให้พี่น้องนี่อันนี้เลยของเด็ด เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย
เฮ้ย เอื้อ
ทำไมกูได้ไปไหน
รถถังอีกแล้ว
ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ กำลังสัมภาษณ์อยู่หอยรอด
มาเยอะเลยว่ะบีมาเยอะเลยว่ะ
กำลังมองหน้ามันอยู่เลย
โอ้ติดอะไรวะเนี่ย
กำลังมองหน้ามันอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะแล้วมันก็ตายอ่ะ
อ้าว เป้าล่อเราหายหมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่แน่นี่แน่กระหน่ำยิงเลย กระหน่ำยิงเลยนี่
<laughs> อยู่หน้าบ้าน
ฮะ
มันอยู่หน้าบ้านเราแล้ว
หน้าบ้านไหนอะ
บ้านที่พี่อยู่อะ
เอาเหรอ โอ้โห
กำลังมุดดูอยู่นะ
โอ้โหเสียดายจริง
An enemy armored train is en route.